วันนี้นะครับผมมาดูนะครับคันสภาพป้ายแดงราคามือสองมีเข้ามาสามคันนะครับผมนะมาเริ่มกันด้วยที่คัน Major Craft ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม Major Craft ตัวนี้เป็นคันสองท่อนต่อโคนนะเป็นคัน cast นะครับผมความยาวเจ็ดฟุตสามนะครับ max เหยื่อที่หกสิบกรัมนะครับลาย พี อี ศูนย์สี่ขีดหนึ่งนะครับผมนะตัวนี้นะครับ Major Craft ความยาวเจ็ดฟุตสามตัวนี้เป็นชื่อรุ่น เอ่อเป็นชื่อรุ่น Grand Killer Grand Killer นะครับผมนะ Thai Rubber Jigging นะครับก็คือตัวนี้นะครับเป็นคัน cast นะเป็นคัน cast เอ่อเป็นปั่น Thai rubber ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาไป cast พวกเหยื่อปลั๊กอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับบนเรือนะครับเจ็ดฟุตนะครับผมสภาพป้ายแดงนะครับผม ไกด์เป็นสแตนเลสแล้วก็ภายใน frame เป็นไทเทนเอ้ยไม่ใช่ไทเทเนียม ภายในจะเป็นไกด์เป็นวงซิกนะครับแล้วก็ปลายนะครับปลายจะเป็นปลาย solid นะครับผมตัวนี้นาอ้นมองดูสเปคแล้วตัวนี้ก็ใช้ได้หลายงานนะครับทั้งจะปั่น Thai rubber ก็ได้หรือว่าจะไป cast เหยื่อปลั๊กนะครับไม่ใหญ่มากนะครับบนเรือได้นะครับหรือว่าจะไป tip run ก็ได้นะตัวนี้ก็หรือว่าจะไป cast jig อ่าเอาเหยื่อ jig มา cast ก็ได้นะเพราะว่ามันรองรับน้ำหนักเหยื่อได้ถึง เอ่อหกสิบกรัมนะครับผมรองรับน้ำหนักเหยื่อ max ถึงหกสิบกรัมซึ่งถ้านา cast สามสิบกรัมสี่สิบกรัมหกสิบกรัมสบายๆครับผมตัวนี้นะตัวนี้เอาไปราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะตัวนี้นะมีซองครบนะครับผมปึ๊บต่อมานะครับเป็นคันที่สองนะครับเป็นคันอันเนี้ยงาน cast ชายฝั่งนานาชอบเลยแน่นอนครับผมคันแจ็คอนะครับผมของใหม่เลยนะสเปคนะครับเป็นแปดฟุตหก เอ็ม แอล นะครับผม shoot casting spinning นะครับเป็นคัน spinning นะครับผมตัวนี้แปดฟุตหกนะครับของใหม่นะครับผมนี่ซองยังมีอยู่เลยครับ นะแล้วก็ตัวแจ็คออตัวนี้ดีนะครับมีมีตัวที่เก็บตูดคันเป็นซองเก็บตูดคันด้วยนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนะแล้วก็มีสายรัดคันตัวนี้ด้วยนะครับนะ นี่สวยไหมครับผมแจ็คออครับ นี่แจ็คออสภาพใหม่นะครับผมอ่าไอใบไอ ใบ tracking ยังอยู่เลยนะครับผม นะแล้วก็ตัวนี้เป็นด้ามเป็นปลายนะครับผม weight นี้นะครับผม weight เหยื่อนะครับผมเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้สเปคนะครับแปดฟุตหกนะครับผมความยาวแปดฟุตหกนะ Max พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับผม max เหยื่ออยู่ที่สามสิบกรัมนะครับมีซองเรียบร้อยคัน cast ชายฝั่งตัวนี้นะครับแหมรูปก็บอกอยู่แล้วนะกระพงนะเนี่ย กระพงวัง cast ชายฝั่งนี่ตรงสเปคเลยนะครับผมนะรูปหน้าออกมาเรียบร้อยนะตัวนี้เอาไปราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับผมนะแล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นคัน jigging นะครับเป็น Grabber บี บี นะครับผม Grabber บี บี ตัวนี้นะครับ weight อยู่ที่เป็นสองท่อนต่อโคนนะครับ Grabber บี บี ตัวนี้ weight อยู่ที่ พี อี เอ่อ พี อี สอง นะครับ รหัส เอส หกสามสอง คัน spinning นะครับผม อันนี้ก็สภาพป้ายแดงราคามือสองเหมือนกันนะครับผม weight เหยื่ออยู่ที่ สี่สิบ กรัมถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมเลยนะครับผมนะ ตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมเหมือนกันนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ของไม่ได้ใช้งานเลยเหมือนนะเขาแค่ซื้อมาแล้วก็จับแล้วก็เก็บเข้าซองไว้ปกตินะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะ ทั้งหมด สาม คันนี้สภาพสวยๆหมดเลยนะครับ ถ้านานาสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็มีค่าส่งคันละ สองร้อย ใส่ท่ออย่างดีให้นะครับผม จะสดจะผ่อนจะแลกจะเทิร์น ทักมาได้เลยครับ